เป็น backpacker
เด็ก ตาขีด
เริ่ม vlog day เท่าไหร่แล้วน้อย
ตาขีด
Day4 แล้วค่ะหนาวมากเลยตอนนี้ติดลบ 2 องศา
เอ้ย ใช่เปล่า Day 4เหรอ หนาวหนาวเอ้ย แล้วเราอยู่ด้วยกันมันได้จริงเหรอ
หนาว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 
costume วันนี้ของนอยกับมาอาย
วันนี้หนาวมากเลยค่ะไม่ไหว
ทุกคนว่าไง มาด้วยกันปะคนว่ามาด้วยกันปะ
โอ้ยหูฟังอยู่ไหนอะ
หนาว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 
หูฟังอยู่ไหนแบบหูจะแตกแล้ว
ถอดเสื้อโชว์ดิ
ดูชุดสาวๆคนอื่น
หนาวจริงนะมึง
ไปพวกเรา
แต่น้ำมันเย็นนะมึงน้ำแบบน้ำ
มึงเนี่ยลมพัดเนี่ยหนาวเลย
อากาศดีมากเลย เดือน คือแบบเป็นเดือนพฤษภาที่เย็นฉ่ำนี่ปะเนี่ย
โอ้ โอ้
เอาแต่เริ่มเลยเหรอ เอาแต่เริ่มเลยเหรอ
โลจะถึง3 โลไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
คนที่สวนมา
ขอวอล์กด้วยได้ไหม
ได้สิ ถึงแล้ว
เฮ้ยแต่ว่าใส่
อุ้ยย้อนแสง
อีกลึกเลยใช่ปะ สะพานสวย ไปถ่ายตรงนั้นไหมวะที่เขาอยู่กันมันน่าจะสวยกว่า
ไม่สิ
สวย คนว่าถ่ายใกล้ๆดีกว่า
อันนี้ ตอนนี้เสิร์ฟออเดิร์ฟ
ตื่นเต้นอ่ะ
เสิร์ฟ
เหมือนอยู่ในเรื่องอังกอร์เลยอะ
ออเดิร์ฟวิวสวย คนเยอะคนแยะ
จะมีเสือ
แต่ นั่นคือทางที่เราจะไปต่อไปค่ะ
อังกอร์ ไปเลยค่ะอังกอร์สาว
สู่ป่าเขาอันไกลโพ้นไปค่ะ อังกอร์ ในยุคไหนอ่ะอันเนี้ยรุ่นไหนเนี่ยรู้หมด ตรงนี้ก็สวย ระหว่างทาง เดินไปถ่ายไป
เดินป่า
อานอยบอกว่าเหมือนเดิน trail เดินป่า
หนาวหนาวหนาว
หนาวหนาว ยังคงธีมหนาวอย่างต่อเนื่อง
ไม่หยุดหนาว
ยังไม่หยุดหนาวอีก เดี๋ยวต้องให้ดูชุดที่แท้จริงของอากาศในนี้ละ ทำทรงหนาวกันมามากพอละ
เดี๋ยวถอดหมวก
ก้มหน้าก้มตาเพราะว่า ทางเดินไม่ง่าย
ไม่อายเพราะว่า
ใช่
ก้อนหินมันเล็กใหญ่ไปอุ้ยเป็ด
ไหนเป็ด
เป็ดหัวเขียว
เป็ดไปแล้วนู่น แล้วเราก็มาเดินสะพานสบายๆแล้วเย่ ทางเดินสบายแล้วเย่
อยากเดินป่า
มาค่ะลูกทัวร์ตามมาเลยค่ะ ลูกทัวร์ อุ้ย เกต ขอด้วยดิ
ไม่แผ่นแล้วเย้มีคนทำงานให้แล้ว
เกตถ่ายเป็ดแล้วบอกอยากกินข้าวหน้าเป็ดเกตจิตใจทำด้วยอะไรอ่ะ
อยากกินข้าวหน้าเป็ดวะ
จิตใจทำด้วยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเป็ดแม่งใส่เกียร์แบบ
ใส่เกียร์หนีเลย
ใส่เกียร์
ไม่หนีแล้ว
เกียร์เป็ด
เดี๋ยวหนีไปลูกเดี๋ยวหยุดไอ้
คนแย่ คนแย่ สงสารเป็ด หนาวหนาวหนาวชุดแต่ละคนหนาวหนาวหนาว
น้องซิ่งมาก
หนาวจังเลย ไหนน้อยหันมาสิ
เชื่อลองจับมือดูว่ามือเย็นมาก มือเย็น
มือเย็นทุกคนทุกคนดูมือเย็น
เอา
กี่โมง
เกลียด
กี่โมง ดูดีๆนะ
ว่ามาที่
ดูสิ
พวกนี้
Costume ตัวจริงกับ costume
แน่น
ตูมแน่น
ตัวปลอมเฮ้ยมึงระวัง
ๆระวังนะระวังนะ
ชุดมึงล้มไม่ได้นะเว้ย
นอย
ตายแล้ว
ชุดมึงถ้าล้มอ่ะ
คงคอนเซปต์สวยไว้หน่อย
ชุดมึงล้มคือเปื้อนเลย
เซฟสวยเซฟสวย นอยย้ายแก๊งแล้วอ่ะนอยย้ายแก๊งอ่ะ เมาส์ดาเกะดาเกะ ว้าว
โอ้ สว่างดีว่ะสว่างจ้า
สว่างจ้า
อากาศเย็น
จ้า
จนแสบจมูก
จ้า จ้า
จ้า อากาศแม่งเย็นจะแสบจมูกเลย
แสบจมูกกันทีเดียว จมูกไม่รู้สึกแล้วตอนนี้ไม่รู้สึกแสบเลยเพราะไม่รู้สึกชาไปหมดแล้ว น้ำใสมาก ใสจนแบบถึงน้ำเรียงเนี่ย
น้ำใสจริง
นี่น้ำนะเนี่ยทุกคน
โอ้โหวิวดีมาก
น้ำใสกิ๊บ
คนก็เยอะเช่นกัน
สวยสวย เกตทำหน้าที่พวกเกตวิ่งไปโอเคนอยเดินกลับมา
ไม่ ไม่อีแกไม่ได้ทำหน้าที่อะไรแกไปแตะน้ำ
อ้าวเกต
แล้วเวลาดูคนอื่นมันสวย
อ้าวแล้วพอนอยมาแล้ว
มาเร็ว
นุ่น
ทำไม
กูว่าเราไปถ่ายด้านในน่าจะสวยกว่าไปเร็ว
เกตอยู่นุ่น ไปเร็ว
ไปเร็วทุกคน
เอาล่ะแวะหนึ่งจุดเราเดินกันต่อ ตอนนี้ เดินเข้าสู่โซนป่าแบบ ป่า แบบป่าอะไรนะ เราบิวก็จะเข้าวิ่งเข้าไปกอดทันที แล้วน้องก็จะวิ่งหนีน้องกลัว ถ่ายวิดีโอแป๊บ แบเบล เข้าแถวตอนเลิกเป็นเด็กนักเรียน แล้วเป็นแผ่นไม้ อ้าวโอ้ยจอด
หรือว่าต้องแวะไปดู
จะได้นั่งที่เดียว
ภูเขาแม่งมีชื่อทุกลูกเลยนะมึง
เออสีฟ้ามันน่ารักเปิดไหล่ค่ะโชว์
ฟ้ากับขาวอะ
ก็บอกแล้วให้เลือกว่าให้เอาอะไรสักออกสักอัน
ไหล่ ให้เห็นจะเอาทุกอย่าง
เยอะหน่อยเอากางเกงออก
จะเอาทุกอย่างเอามาหมด
จะเอาทุกอย่างให้ได้เลย
เอากางเกงออก
แล้วเมื่อเช้าใส่เหมือนหนาว ตอนนี้คือเสื้อไหลลงงงมากทำไมกัน
เสื้อไหล่แล้วเริ่มร้อน
แล้วหันมาถามว่าพันคอออกให้หรือยัง
แล้วผ้าพันคอออกได้ยัง
<laughs> งงไปหมด ยาวใกล้ เห็นเดินอย่างนี้บอกเลยว่า เดินไปครึ่งโล จาก3 โลจ้า
เฮ้ยมึงข้างในมันจะมีร้านข้าวใช่ปะที่เขาบอก
ทางเรียบพอโอเค
ใช่ใช่
คนมากูว่ามันอาจจะใช่
อ่านออกไหม
แต่ก็ยังไม่เห็นภูเขา
มาถึงจุดแวะอีกจุดแล้ว
ไม่เชื่อ
น้ำใส
ว้าว ถ่ายรูปดีกว่า
ว้าว
ถ่ายตัวเองด้วย เอ้ยอันนี้สวยว่ะ
น้ำใส โอ้ มุมนี้สวยอ่ะ ถ่ายให้หน่อยสิ
ดิมถ่ายให้ฟัง
โห สวยอ่ะ
อุ้ยสวย
วิวอ่ะ สวยเสวิวสวยแสงดี ไม่มีคำว่าบีม ไม่มีคำว่าบีมออกมาเลย
สวยสวย
ไม่มีเลย
<laughs> ข้างหลังก็สวย ข้างหลังคือตรงที่เราแวะเมื่อกี้ สวย ไป ลุยต่อ
แต่ว่ากูว่ากูถ่ายวิดีโอไม่สวย มันมืดอ่ะ เหมือนพอวิดีโอแล้วกูเห็น
ตอนนี้เราเดินมาได้ 1.5 กิโล และจุดแวะประมาณ 2-3 ที่ แล้วเราก็เริ่มได้รูปแล้ว เดี๋ยวตรงสะพานเนี่ยถ่ายสักประมาณ1ชาติ
หนึ่งท่ากูไม่เชื่อมันลงวะ
กล้าจะ
1
เมฆ
100
ท่า
มันลงอ๋อ
ล้านภาพ
ที่ไหน 1 ชาติต่างหากล่ะ
เมฆมันล้อหนึ่งชาติ
จะบ้าหรือเปล่าแก เมื่อกี้ก็ถ่ายแล้วก็ถ่ายอีกแล้วก็ปุ๊บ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  <laughs> เรา tourist ทำหน้าที่
สวยค่ะทำไมกล้องมันมืดจัง
สวยสวยสวย มีฝนนิดหน่อย แต่ว่าโดยรวมคือสวย
อีฟ้าอีฟ้าถ่ายให้กูหน่อย
ไหน
กูกลัว
ถ้าสะพานนั้นเราจะเห็นวิวเป็นภูเขาตรงนั้นเหรอ
เห็นเขาข้างหลังเนี่ย
โอ้เมฆบัง
สวย ถึงแม้ว่าจะมืดฝนใช่แต่สวย
อ๋อสวยอ่ะ
นะเรามาถ่ายวอล์กด้วยกันมั่ง เออ
และนี่คือคามิโคจิ
เอ้ยกับปะบาชิ
กัมปะบาชิบิ มีกล้องนิกอนด้วยนะ โอ้โห
<laughs> โอ
เขาไม่ใช่กล้องธรรม้ดาเด้อ แล้วก็เจอจริงๆเรามันชาวดวงซวย
ว้า
ให้เลิศ
ว ถึงสะพานแล้ว
โว้เย่เย่
3 กิโลที่เดินมา ในที่สุดคนเพียบเลย
นั่ง
นั่นอะไร นั่นอะไร ชิวจริง <laughs> น้องชิวจริง
อุ้ยเกาตูด
ว้าว
รสแอปเปิ้ลอร่อยสัตว์
soft serve น้ำและพาย พายโดนบัง น่ากิน ยังไม่จบทริปรถเสีย เป็นผู้ประสบภัยรถเสีย
เสียที่ไหนไม่เสีย
เสียที่ไหนไม่เสียคามิโคจิ
เสียคามิโคจิ
กลางทางไปไหนไม่ได้
เสียกลางทางระหว่าง
มึงช่วยดูวิว
ไกด์บอกเดี๋ยวพาไปเดินเล่นแถวนี้แล้วกัน
เออ
ถ่ายดอกไม้แทนแล้วกัน
ถ้างั้นเจอซากุระเฉย
ซากุระ
มันคือซากุระ
จริงเลยวะ
มันคือซากุระเว้ย
มันคือดอกพญาเสือ
Oh sorry sorry
อันนี้ดอกต้นจริงปะ
ฮะ อ้าว ถ่ายต้นไม้ก็ได้ ถึงแล้ว เดินเข้ามาถึงแล้ว